ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ตามเคยครับพี่น้อง มื้อนี้จะเอาเมนูกับแกล้มสูตรเด็ดมาฝากพี่น้องครับผม รับรองเมนูนี้เด็ดสุดครับ กับแกล้มครับผม วันนี้ขอเสนอเมนู พล่ากุ้งครับผม เริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ ต้มน้ำครับ ใส่เกลือ ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ครับผม กุ้งแกะเปลือกออกแล้วครับ ผ่าหลังแล้วครับผม เอาไปลวกครับผม ผมจะลวกจักประมาณ 3 นาทีครับพี่น้อง หรือว่าแล้วแต่พี่น้องมักแบบใดครับผม เบิ่งปริมาณตัวกุ้งนำครับ เบิ่งขนาดตัวกุ้งนำว่าใหญ่น้อยครับผม มื้อนี้ตัวกุ้งน้อยๆครับ ลวก 3 นาทีแล้วผมจะไปน็อกน้ำเย็นไว้ครับ ระหว่างรอกุ้งน็อกน้ำเย็นอยู่ เฮาก็หั่นสมุนไพรต่างๆครับผม เริ่มจากหัวคิงไคครับพี่น้อง หัวคิงไคหรือว่าตะไคร้ครับผม หั่นไปเลย สมุนไพรเยอะๆครับผม ตามด้วยขิงครับพี่น้อง ขิงหั่นเป็นลูกเต๋าครับพี่น้อง สมุนไพรมีประโยชน์ล้วนๆครับผม ตามด้วยหอมแขกครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มีหอมแขกก็ใส่หอมแดงก็ได้ครับผม ได้คือกันครับผม ได้คือเก่า ตามด้วยกระเทียมครับผม นี่ พริกสดครับ พริกจินดาแดงครับผม จวดๆครับเมนูนี้ครับ มาเฮ็ดน้ำยำครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน้อยหนึ่งครับผม บ่ต้องใส่น้ำตาลปี๊บหลายเพราะว่านี่ครับ ใส่พริกเผานี่ ในพริกเผามันจะมีความหวานอยู่ครับผม ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปช้อนหนึ่งครับ ผงนัวแล้วแต่มักครับ ผงปรุงรสใส่น้อยหนึ่งครับผม เพื่อปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำปลาทัพพีหนึ่งพี่น้อง ใส่ลงไป จัดการละลาย โคเลโคเลโคเล ให้น้ำตาลปี๊บกับพริกเผาเฮาละลายเข้ากันดีครับพี่น้อง พอละลายเข้ากันดีก็ซิมเบิ่งครับ ซิมเบิ่งแล้วก็ได้รสชาติแล้ว เฮาใส่บักนาวลง น้ำบักนาวลงไป มะนาวคั้นสดครับผม จวดๆครับ ได้แล้วก็ใส่สมุนไพรที่หั่นไว้เมื่อกี้ เพิ่มเติมก็มีแต่ใบสะระแหน่ลงไปครับผม นี่ครับ กุ้งเฮาเด้งๆเลยครับผม เฮ็ดกินคนเดียวครับ เฮ็ดบ่หลายครับมื้อนี้ครับผม นี่ แล้วก็โคเลโคเลโคเล ให้เข้ากันดีครับพี่น้อง นี่ เรียบร้อยครับผม เมนูกับแกล้มสูตรเด็ดครับผม พล่ากุ้งครับพี่น้อง ทีเด็ด อย่าบอกไผเลยครับนี่ มา มา มาพี่น้อง แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่จักหน่อยครับผม แซ่บครับเมนูนี้ครับผม ได้น้ำเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆสักขวดหนึ่งนี่กะบ่ต้องมีหยังมากมายครับพี่น้อง ไปครับ สวบ